โอเคนะครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่เกม Dark and Light Mobile นะครับผม นี่ก็เป็นระยะเวลา 27 ชั่วโมงในการเล่น Dark and Light Mobile แล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพาทัวร์กันใน map นะครับ แล้วก็อาจจะพูดถึงประสบการณ์ในส่วนของ 27 ชั่วโมงที่เราผ่านมาเนี่ย เจออะไรกันมาบ้างนะครับผม โอเคครับ อย่างแรกเลยนะครับ สิ่งที่จะทำใน EP นี้นะครับ ก็คงจะพาไปในส่วนของค่ายกอบลินนั่นเองนะฮะค่ายกอบลินเนี่ยจะเป็นเหมือน dungeon นะครับที่จะมีกอบลินอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากฮะแล้วก็เราเนี่ยจำเป็นจะต้องเข้าไปต่อสู้นะครับเพื่อฟาร์มของต่างๆนั่นเองนะครับแล้วถ้าเราสามารถเรียกบอสกอบลินออกมาได้เนี่ยก็จะ drop ได้ของพิเศษต่างๆนั่นเองนะฮะ ตรงนี้ตอนแรกกะว่าจะทำในส่วนของการจับในส่วนของ wyvern นั่นเองนะครับแต่ถ้าเราจะจับ wyvern เนี่ยธนูตรงนี้นะครับจะต้องอัพเป็นระดับ 4 ก่อน ก็คือธนูล่าสัตว์ธนูจับสัตว์นั่นเองนะครับซึ่งมันจำเป็นจะต้องใช้อีกหลายอย่างนะในการทำขึ้นมานั่นเองนะเดี๋ยวขอดูแป๊บนึงครับดูว่ามีอะไรที่เราทำได้บ้างไหม ตะกั่วอันนี้แท่งดีบุก อันนี้สังกะสีนะครับโอ้ ใช้แท่งเหล็กแล้วก็ แร่ใช่ไหม ตรงนี้ดูนิดนึงฮะว่าเราเผาอะไรคาไว้ แร่เหล็กเรานั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราเผาแร่เหล็กทิ้งไว้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปกันนะ เผาทิ้งไว้นะครับใช้ไม้ในการเผานะครับไม่ได้ใช้ถ่านนะ ส่วนตรงนี้หมดแล้วใช่ไหมมางั้นเดี๋ยวเรามาทำสังกะสีทิ้งไว้ฮะ เหมือนจะต้องใช้ในการทำไอ้นี่นะครับธนูระดับต่อไปนะทุกคนซึ่งแร่ที่ทำสังกะสีเนี่ยหาได้ยากมากฮะ38อันงั้นเราก็ทำมาให้หมดเลยครับ เรียบร้อยฮะ ตรงนี้ฟืนใกล้จะหมดแล้วฮะ เราไปเอาถ่านที่บดเป็นผงมาด้วยนะครับเราจะเผาของทิ้งไว้นะทุกคน โอเค300ฮะ เอาละครับเรามาเหลาๆกันในส่วนของประวัติต่างๆกันบ้างดีกว่านะครับก็ในส่วนของการเล่นมาทั้งหมด27ชั่วโมงเนี่ยนะครับไปทัวร์มาเยอะพอสมควรนะครับไปทัวร์มาหลายที่เลย นะ เราจะเผาไหนไว้นะอ๋อเผาโลหะผสมทิ้งไว้ฮะ ไม่ว่าจะเป็นค่ายกอบลินนะครับค่ายเผาคนแคะนะครับหรือว่าอะไรต่างๆนานาเนี่ยไปมาเยอะเลยฮะ แล้วก็สัตว์ในเกมนี้เนี่ยเยอะจริงๆฮะโอเค งั้นก็ warp ไปฮะสู้ไปแล้วก็ พูดไปด้วยแล้วกันนะครับทุกคน ดูว่าใบ warp เราเหลือไหมฮะ โอเคค่ายกอบลินนะไป โอเคมาถึงค่ายกอบลินแล้วครับเราสามารถใช้ใบวาร์ปแบบนี้วาร์ปมาได้เลยฮะ ในค่ายกอบลินเนี่ยนะครับก็อย่างที่เห็นนะจะมีหอคอยนะก็จะมีกอบลินเนี่ยคอยปาระเบิดใส่เราฮะอาจจะต้องใช้เสื้อผ้าที่ดีหน่อยนะครับแล้วก็มีอุปกรณ์ที่ดีด้วยนะครับไม่งั้นเนี่ย อาจจะลำบากนิดนึงฮะเห็นไหมแค่มามันก็แบบวิ่งใส่แล้วเนี่ย บุกค่ายอ่ะนะครับถ้าอาวุธดีแล้วอ่ะมันก็จะไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะแต่มันจะมียากตอนที่เราจะเก็บของครับเพราะว่ากอบลินเนี่ยจะ spawn ออกมาเรื่อยๆเลยฮะนี่ยังไม่นับรวมพวก กอบลิน lead อะไรพวกนี้นะ เก็บก่อนแล้วกันฮะ เกิดอะไรขึ้นไม่ได้ ด้วยความที่เล่นเป็นเซิร์ฟ SU U S นะ SU มาจากไหนวะมันก็จะมีความ ping มีความอะไรอยู่นิดหน่อยนะครับแต่ก็ถือว่าไม่ ping มากฮะเล่นได้สนุกเลยนะฮะ แล้วก็ของหลายๆอย่างเนี่ยนะครับ พวก drop ได้จากกอบลินเนี่ยมีประโยชน์ทั้งนั้นเลยนะครับไม่จำเป็นเนี่ยนะครับอย่าทิ้งนะไม่ว่าจะเป็นไอ้พวกเพชรสีฟ้าที่มีรูปกระบองรูปธนูรูปดาบอะไรพวกนี้เนี่ยใช้นะครับใช้ในอนาคตนะฮะ อันนี้เป็นกอบลิน lead ปะ ใช่ฮะอันนี้เป็นกอบลินพิเศษนะฮะ ซึ่งตัวใหญ่แล้วก็มีเลือดที่เยอะขึ้นมากด้วยฮะ อาวุธทุกอย่างเนี่ยมีเวลาพังนะครับแล้วก็ต้องคอย craft ที่ซ่อมไว้ด้วยนะพังไวพอสมควรเลยฮะ ถ้าเราแบบอยากง่ายฮะไม่ต้องอัพอาวุธที่มันสูงมากครับอันนี้พลาดอัพขึ้นมาแล้วไงทีนี้ก็วุ่นวายเลยฮะว้าวุ่นกันเลยทีเดียวเพราะว่าต้องอัพของที่มัน ซ่อมอ่ะของซ่อมมันแพงฮะจากใจ นี่โดนลุมเลยนะฮะเข้ามาที่ค่าย แล้วมันก็จะมาอย่างเงี้ยตลอดเลยฮะ เห็นไหมเห็นถังไฟที่มันลอยมาไหม อาวุธต่างๆก็มี skill ให้ใช้นะครับ กระบองเอยดาบเอยพวกนี้เนี่ยนะครับยังมีอีกหลายอย่างเลยนะที่ยังทำไม่ได้นะครับโดยเฉพาะดาบไม่อยากทำมากครับแต่ว่ามันเหมือนจะต้องใช้ bead สีดำซึ่งไม่รู้ฮะว่า bead สีดำเนี่ยมันอยู่ตรงไหนของแผนที่ฮะไปลองหามาแล้ว อย่างน้อยๆเนี่ยเราเก็บก่อนนะ เก็บกอบลินพิเศษพวกนี้ก่อนนะมันจะได้ หลอดขัดเกลาพวกนี้ฮะเอาไป craft ที่ซ่อมฮะ ซึ่งจำเป็นมากๆนะทุกคนแล้วก็จะ drop ไอ้นี่มาครับ drop ของ drop ไอ้เนี่ยกล่องสมบัติมานะครับเราจำเป็นจะต้องเปิดดูด้วยนะ มาแล้วฮะอันนี้ดีฮะยิ่งมาเยอะก็ดีฮะในส่วนของ Goblin Lead อะนะ ปกติไม่มาเยอะเบอร์นี้นะไม่มาทีเดียว3ตัวนะต้องวิ่งหายาวมากครับกว่าจะได้ถึง3ตัว ซึ่งเราก็สามารถกิ้งได้นะทุกคน กิ้งหลบอะไรเงี้ย แต่ส่วนมากหลบไม่ค่อยพ้นหรอกฮะ ก็เลยไม่ค่อยกิ้งฮะ ก็เลยแบบ ทำของมาพอสมควรแล้วก็วัดเลยฮะ อย่างที่บอกครับ มันหายนะ ของมันหายเนี่ย จะมีปัญหาเรื่องตอนเก็บของนี่แหละ ดูดิ มันเกิดไม่พักเลยฮะ เราจะปล่อยให้มันตีก็กระไรอยู่นะ ถึงตายเลยนะ โอ้ย ฟ้าร้อง ถ้าเราเก็บได้หมดกองนี้ก็คิดว่าน่าจะต้องพอฮะ แบบออกจากค่ายก่อนไม่งั้นเนี่ย ตัวแตกแน่นอนดูมันมาดิ มันมาไม่หยุดเลยทุกคน สู้ไม่พักเนี้ย มันจะไม่ได้เก็บของนะเพื่อน โอนไปเลยฮะ โอนทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ รีบฮะ รีบจัดเลย เพราะว่ามันสำคัญมากฮะอันเนี้ย หลอดสีฟ้าๆนะทุกคน เดี๋ยวไปเปิดให้ดูฮะ มีของมีกางเกงด้วยนะทุกคน ตรงนี้ถ้าเราเก็บของได้ก็เก็บต่อไปฮะ รีบเก็บด้วยนะ มันจะเกิดมาเรื่อยๆฮะ เพราะว่าเราต้องเอาสมุดฮะ เดี๋ยวกอบลินตัวนี้เราจะไม่สู้นะครับ เราจะวิ่งออกไปรีเลือดก่อน เขาสามารถใช้ skill ฟ้าผ่าใส่เราได้ด้วยนะครับ พยายามเก็บของก่อน ไม่ไหวฮะ ทนเจ็บไปก่อนนะ โอ้ยไม่ไหวแล้ว เลือดจะหมดหลอด วิ่งก่อน ถ้าเราฆ่าเขาอ่ะนะครับ เราจะเก็บของไม่ทันเพราะเลือดน้อยแล้วเดี๋ยวต้องมาบวกกันบลุมมาตุ้มฮะ ถ้าลากออกมาได้เงี้ย ก็จะดีนะ ถ้าเขาบวกกับเราเนี่ย แต่วิ่งไกลไกลมากไม่ได้นะ เพราะจะวิ่งกลับไปที่เดิมนะ เลือดพอให้สู้ไหม จุดไฟที่อาวุธก่อนฮะ เพื่อจะได้ติดสถานะพิเศษนะทุกคน อาวุธพัง เอาล่ะทุกคน งานหยาบฮะ แล้วมันก็เกิดรัวๆนะประเด็น อย่าเพิ่งกลับนะเพื่อน ต้นกกนี้ก็เกะกะเหลือเกินฮะ <gasps> เกือบตาย คุยของก่อน ฝนก็จะตก คลิปก็อยากจะอัด เจ็บจี๊ดฮะอย่างนี้ โอเคฮะ คุยของก่อน เห็นป่ะมาแล้วมันมาแบบมาอย่างนี้ตลอดเลยนะทุกคน โอ้โหช่วงนี้พายุเข้านะทุกคนนะอาจจะมีช่วงที่ไม่ได้ลงคลิปให้นะเพราะว่าฝนตกอะไรเงี้ยเสียงมันดังมันอัดไม่ได้นะ เก็บศพก่อนฮะ วันวันหนึ่งเนี่ยบอกเลยนะครับว่าจำเป็นจะต้องมาอยู่กับตรงนี้แหละนะครับเยอะเลย เราต้องการสมุดต่างๆนะครับเพื่อที่จะเอาไปอัพให้เป็นขั้นที่สูงขึ้นนะครับหรือว่าใช้ในการปลดของ skill ต่างๆของเรานั่นเองนะครับ ดูดิทุกคนมันไม่ให้เราพักเราผ่อนเลย แล้วก็นะครับถึงในเกมเนี่ยจะเป็นเวลากลางคืนหรือว่ามันมืดเนี่ยเราสามารถใช้ rune นะครับช่วยให้มันสว่างขึ้นได้นั่นเองฮะช่วงนี้ฝนตกนะฮะในเกมก็ตก ดูดิน้ำฝน โอ้ลูกพี่หยุดก่อนผมไม่ได้เอาของมาซ่อมเบอร์นั้น อย่าไปฆ่ากอบลินลีดเหมือนเดิมฮะแต่ว่าเราต้องรีเลือดก่อน โอ้โหสภาพดูไม่จืดฮะเจ็บปวดมากขอวิ่งออกมาก่อน หลังจากที่เล่นมายาวนานนะครับตรงนี้อยากจะบอกเลยว่า สัตว์เลี้ยงของเรามันตายนะครับมันตายได้นะทุกคนเราปล่อยให้มันแบบ ต่อสู้เนี่ยมันถึงตายเลยนะพอตายเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราจำเป็นจะต้องชุบ มันขึ้นมานะครับแล้วเวลาที่เราจะชุบเนี่ยนะครับมันจะบอกเลยนะว่าต้องใช้อะไรชุบนะครับถ้าไม่มีเนี่ยมันชุบไม่ได้นะครับบอกเลยว่าโอ้ยลำบากมากนะ ในการปล่อยให้สัตว์เลี้ยงตายฉะนั้นนะครับถ้าเปิดในเซิร์ฟไทยแล้วนะครับไม่สมควรปล่อยให้มันตายนะ ซ่อมก่อนครับ ชุดซ่อมอาวุธระยะประชิดเอ้าจริงๆ craft แล้วไม่ใช่เหรอ อย่าบอกนะว่า craft แล้วแต่ไม่ได้เอามา โอ้โห จากใจฮะ craft แล้วแต่ไม่ได้เอามา <laughs> ให้ตายเถอะ แล้วก็ของพวกนี้เนี่ยแต่ละต้นเนี่ยมันจะ drop ไม่เหมือนกันนะอย่างเฟิร์นก็จะ drop ของเป็นเฟิร์นแต่ก็มีส่วนคล้ายกันนะแต่พวก item พิเศษเนี่ยมันจะไม่ drop ฮะ รอรีเลือดแป๊บนึงฮะเดี๋ยวเราวิ่งเข้าไปใน ค่ายกอบลินอีกแป๊บหนึ่งวิ่งไปดูของฮะดูกล่องสมบัติครับว่ามี drop มีตกอะไรไหมนะเพราะว่าในกล่องสมบัติต่างๆเนี่ยก็จะมีของดีๆนะบางครั้งก็ทำให้เราไม่ต้อง craft นะอย่างพวกแยมอะไรเงี้ย มันจะเป็นของพื้นฐานที่เราจะได้เป็นอันแรกๆเลยนะครับในการเล่นในส่วนของ Dark and Light นะครับแต่ว่านะครับมันใช้เยอะนะใช้แทบจะหลายๆอย่างเลยแหละนะครับ ที่เกี่ยวกับแยมนะ เวลาที่เรามาค่ายกอบลินเนี่ยแนะนำให้เข้าไปสำรวจดูนะครับมันจะช่วยให้เราไม่ต้องไปฟาร์มเบอร์รี่นะถ้าเราได้แบบแยมสำเร็จรูปของกอบลินมานะ ดีมากครับ และที่สำคัญเลยนะเกมนี้ถ้าเล่นกับเพื่อนเนี่ยจะสนุกมากนะครับช่วยกันฟาร์มฮะเอานู่นเอานี่มาโอ้ฝนตกละทุกคนคิดว่าน่าจะไม่ได้เห็นในส่วนของข้างในค่ายกอบลินเลยนะเพราะว่าฝนมาแล้วนะครับโอเคนะครับยังไง EP นี้ก็ต้องตัดจบแบบนี้แหละนะครับวันนี้บ๊ายบายแล้วครับ